สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมสินค้าในวันนี้นะครับที่มารีวิวนะครับเป็นอะไหล่นะครับเป็นชุดเครื่องมือ ถอดถังเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับผมเป็นตัว3ขานะครับ ก็ตัวนี้ก็สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับจากเซินเจิ้นเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวถอดขนาด6นิ้วนะครับ6นิ้ว ใช้ถอดถังเครื่องซักผ้าถอดถังในเครื่องซักผ้านะครับ ก็ ตัวนี้ก็ เป็นรุ่น6นิ้วเนาะแล้วก็สามารถใช้กับตัวถังของเครื่องซัมซุงได้นะครับ เราจะมีขาเผื่อไว้ข้างหนึ่งด้วยนะครับถ้าเราใช้2ขา นะครับแล้วก็ย้ายเหล็กตัวนี้มานะครับแล้วก็ถอดข้างนี้ออกนะครับผมก็สามารถใช้กับ ถอดกับ ก้านแบบ สองขาก็ได้นะครับก็ นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่อันละ240 บาทนะครับผม ค่าจัดส่ง60 บาทนะครับผมก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับผม ตัวนี้6นิ้วนะครับใช้กับ LG Samsung ได้เลยนะครับแต่เมื่อท่านซื้อไปแล้วนะครับ ท่านซื้อไปแล้วนะครับ ให้ท่านเจีย ตรงนี้นะครับตรงนี้เราเจียให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ของเดิมก็จะโค้งๆหน่อยนึงนะครับตรงนี้นะครับให้เจียออก นะครับเพราะถ้าเราซื้อไปแล้วไม่เจียออกมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะใส่ ไม่เข้านะครับเพราะมันจะหนานะครับ เราเลยต้องเจียออกให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เจียโค้งๆทิ้งไปนะครับ จะเห็นเจียเลยนะครับผมก็ ให้เจียด้านโค้งนะครับอย่าไปเจียด้านนี้นะครับ ให้เจียด้านโค้ง นะครับเพราะเวลาใส่ก็คือตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วเราก็จะมีเหล็กสเปรย์ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ มีให้อีก3อันเผื่อชำรุดเผื่อหักเผื่ออะไรนี่นะครับแล้วก็จะมีแถมมาให้เลยนะครับผมราคา นะครับ ชุดหนึ่งก็240 บาทนะครับผม ค่าจัดส่ง60 บาทนะครับผมสนใจก็ทักทาง LINE ID นะครับ 43122921 นะครับผมให้ทักทาง LINE นะครับอย่าทักทางกล่องข้อความ YouTube นะครับ ให้ทักทาง LINE เท่านั้นนะครับผมก็ ตัวนี้แข็งแรงนะครับเราได้เทสทดสอบ ด้วยตัวเองแล้วนะครับแข็งแรงนะครับ ไม่หักง่ายนะครับผมก็ นะครับสนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมที่ LINE ID 43122921 นะครับผมก็โอเคครับสำหรับทริปนี้นะครับทริปรีวิวนะครับอะไหล่3ขา ถอดถังเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ